Hope you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมนะ WopLastNight วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับเดี๋ยววันนี้เราอยู่ใน map Rainbow Friends นะฮะ Rainbow Friends เหมือน Rainbow Friends เป็นอะไรแต่เช้าเดี๋ยวลิ้นพันกันอ่ะแบบนี้เราต้องมาหนีเจ้าตัวสีน้ำเงินนะฮะเป็นตัวหลักเลย แล้วน่าจะมีตัวอื่นตามมาด้วย ผมเคยเล่นแค่ครั้งสองครั้งเองมั้งมันจะมีตัวสีเขียวสีอะไรอีกนะสีส้มเออมีร้านค้าด้วยเหรอวะเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้อ๋อเปลี่ยนกล่องเหรอโอ้เรามีอยู่สามร้อยกว่านี่ซื้อได้อันหนึ่งแล้วเนี่ยลองซื้อมันดูดิมันจะแตกต่างกันยังไงเนี่ยอ่ะแล้วกดอ๋อเปลี่ยนมันจะอยู่ด้านนี้นะถือไว้อยู่เนี่ยเสร็จแล้วเราก็มากดตัว B ใช่ป่ะของก็จะกลายเป็นกล่องกล่องลายลายพรางงี้นี่เองมาเดี๋ยวเรามาลองอ่ะอ้าวอ้าวคนหายหมดโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะดูว่าคนมาเปล่าอ่ะตอนนี้คนมานะฮะเราไปลองเล่นกันดูว้าวสิบโอ้จะเต็มแล้วอ่ะจะรอดไปกี่คนนะฮะผมต้องตั้งค่าอะไรก่อนเหรอวะอ๋อไม่ต้องโอ้เต็มแล้วอ้าวเริ่มแล้วไปเที่ยวในสยามเอ้ยในสนาม chapter หนึ่งทำไมต้องน้ำลายยืดด้วยเนี่ยไม่เข้าใจกำลังโหลดอ๋อมันต้องรอผู้เล่นคนอื่นด้วยอ้าวทำไมเหลือสิบสามคนอ่ะมีหลุดไปสองเหรอมาเมื่อกี้มาสิบห้ามาสิบห้าแล้วเหลือแค่เนี้ยอืมโหลดโหลดนานนะเนี่ยแต่ละคนตามมาแล้วเอ๊ะแล้วเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นโลกแปลกเอ้ยมือใครวะเอ้าสลับที่ทั้งนั้นน่ะแล้วก็เลี้ยวผิดทางไงเรียบร้อยโดนแน่นอนอย่างนี้เลี้ยวผิดทางเงี้ยเออเอานอนกันหมดใครโดนลากไปคือโดนลากไปแล้วคือไง Welcome แต่ต้องการให้คุณช่วยดึบๆกันทำไมวะฉายที่กล่องอ้าวกล่องหายไปแล้วหาพวกมันแล้ววางมันกลับโชคดีเราก็ต้องไปหาไอ้กล่องพวกนั้นแล้วก็เอามาคืนเราไปทางไหนดีเฮ้ยนี่ไงโอเคอ่ะเอออุ้ยแล้วก็นี่ไงสองกล่องแล้วหวังว่าเราจะไม่ตายเป็นศพแรกๆนะกดแล้ววะตัว บี ใช่ไหมซ้อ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 มก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อนเอาแอบกันทำไมมันอยู่เหรอเฮ้ยเจออีกกล่องแล้วนี่ตัว J โอ้เพื่อนแย่งเก็บหมดเลยอ่ะไปทางเออบอกที่เจอโหผมต้องคอยฟังเสียงมันเนี่ยปรับเสียงเกมขึ้นก่อนไม่ได้ยินเลยเอออะไรอ่ะมันอยู่แถวนี้เหรอทำไมแอบกันหมดวะอุ้ยมีไหมข้างหน้าไม่เห็นมีอะไรมีตู้ให้แอบเพื่อนคนแรกสีน้ำเงินหนึ่งเก้าโอ้โหปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลยเหรออย่างนานอะเสียงอะไรวะผมนี่เสียวๆอยู่นี่ เสียงนกเหรอ เอ้ยไม่เห็นมันออกมาเลยเจสองพีคอนเป็นไงล่ะกล่องฉันสวยสุดสิบเก้าทับยี่สิบสี่ก็ขาดอีกไม่กี่อันเองนี่ ทำไมไม่เห็นตัวน้ำเงินเลยอะมันไปไหนวะ เฮ้ย What the heck อะไรอะประตูนั้นทำไมมันเปิดปิดเองอะไม่ไป <laughs> ไม่ไปดีกว่าทางนั้นเราเลี้ยวมาทางนี้ดีกว่าไอ้พวกนี้ก็ซ่อนกันไม่เลิกกันนะฝั่งนี้ไม่มีเดินลงไปหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่โอ้โห อ๋อนั่นไงเห็นแล้วโอ้อยู่ตรงนั้นเต็มข้างบนเหรอเหมือนจะอยู่ข้างบนนะเสียงเสียงเสียงมันมาไหนวะเอ๊ะแอบก่อน เหมือนอยู่ใกล้ๆเลยผมไม่แน่ใจว่าโดนเดินชนมันแล้วมันเราจะตายหรือเปล่าไปยังวะข้างหน้าไม่มีโอเคข้างหลังรอดสิบเก้าทับยี่สิบสี่ไอ้ที่เหลืออยู่ไหนอะ นี่ตายกันเหลือกี่คนแล้วเนี่ยเหลือหกคนโอ้ my god เสียงใครเปิดประตูวะตามลูกศรสีฟ้าตอนนี้เราก็อยู่ตรงลูกศรสีฟ้าแล้วบล็อกที่เหลือมันไปไหนกันหมดคุยอะไรกันวะเนี่ย No orange hair เสียงมันมาว่ะมันอยู่ตรงไหนวะ อู้เนี่ยไง อ้าวไปทางนู้นเฮ้ยเดี๋ยวนะมีอันใกล้ๆเราอยู่โอ้โหอยู่ทางมันด้วยเหลือจ้าเอกับมันไม่มีว่ะอยู่ในห้องนี้อันนึงอ่าเรียบร้อยได้แล้วหนึ่งเราก็ต้องกลับไปที่ห้อง ไม่เจอมัน อุ้ย เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ไม่ โอ้ยดี โอ้ แม่งเอ้ยเปิดประตูมาเจอเฉยเลยบ้า อุ้ยเกือบดีนะกดกล่องทันน่ะ ไม่งั้นนะแบบ เบรกหัวทิ่มไปเลยเมื่อกี้เฮ้ยทำไม่ได้ไง <laughs> เดี๋ยวนะที่ที่เหลืออยู่ไหนวะอีกสี่อันน่ะมันอยู่ไหนอะเหลือกี่คนเหลือสี่คนโอ้ my god I am animal friend now อะไรของมันเอออ้าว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  ขอบคุณเอ้า อ่ะฮะฮะฮะมันไม่ครบไม่ใช่เหรอทำไมผ่านอ่ะโอ้โหเขียวมาครับทุกคน เขียวมาทำไม อันแน่ เหล่มองด้วย ตัวไหนที่ตาบอดผมจำไม่ได้แล้ว เฮ้ยเหลือสามคนเหรอ so much people die เอิ่มเหลือสามคนเนี่ยนะโอ้แล้วเราจะรอดไหมเนี่ยเสียงเหมือนกรีนตื่นแล้วอ๋อถ้าเสียงนี้ก็คือเราน่าจะต้องเจอไอ้กรีนอ๋อมันตาบอดเขาบ่นอะไรกันวะคือเราต้องหามาถึงก็แอบกันเลยไม่มีหรอมั้งเราต้องอย่าวิ่งใช่ไหมทำไมต้องชูด้วยวะตามตามเพื่อนไปตกใจเสียงไอ้นี่ทุกรอบเลยเว้ยถ้าตามไปกันหมดนี่เราถ้าโดนก็โดนกันหมดเลยปะนี่ไหนวะยังไม่ได้สักอันเลยเราเพื่อนถือกันเป็นคนละอันแล้วเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย ชีส ชีส ชีสเบอร์เกอร์ <laughs> เกือบไปแล้ว เอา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  เอาเอาอะไรของมันวะมันบั๊กเหรออือ อันแน่ อันแน่หลบทางให้พี่ใหญ่เขาหน่อยเฮ้ยมันไปทางนั้นว่ะเพื่อนเพื่อนตายไปนะ โอ้แม่งไปทางนั้นว่ะ เราไปทางนี้ดีกว่าเพื่อนไปทางนั้นอ้าวได้สองอันได้มาแล้วสองอันเว้ยเฮ้ยวางสักหน่อยก่อนแล้วกันนะเออเหมือนผมได้ยินเสียงเขียว อุ้ย วางดะมามันมามันมาเขียวมาเขียวมาเขียวมันอยู่ไหนวะไปดูซิมันเหลือตรงไหนวะมันเหลือตรงไหนวะอ๋อนี่ประตูที่เราเจอไอ้ตัวน้ำเงินนี่หว่า เอ เอฟ เค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขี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 ยวมาเขียวมาทางไหนทางไหนประตูไหนวะเอ้าหยุดเดินทำไมกำลังฟังเลยว่ามันทางไหน หึ เอ้า รถเก่งป่ะ อือหือสีส้ม ยังไม่มีใครตายนะรอบนี้เหลือสามคนเหมือนเดิมโอ้โหสามสีเลยรอดูต่อไปว่าเอ๊ะสีส้มนี่มันอะไรนะอ๋อตามท่อป่ะเนี่ยสีส้มนี่น่าจะตามท่อต้องไปหาฟิวสิบสี่อันแล้วไอ้บ้านนี้เข้าเข้าได้ไหมเนี่ย อ๋อไว้แอบลองเดินไปทางนี้ดูดิว่าจะเจออะไรป่ะเฮ้ยนี่ไงฟิวอุ้ย ตกใจเสียงประตูไอ้บ้าเอ้ยหนึ่งอันเรียบร้อยโอ้ง่ายๆนี่หว่า เฮ้ย มีคนลืมกินส้มเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะน่ะ เฮ้ยทำไมมันเดินมาทางนี้อ่ะอ๋อตกใจหมด โอ้ยไอ้เขียวกับไอ้น้ำเงินมันไปนู่นแล้วว่ะ เฮ้ย ไอ้เคาะอะไร เฮ้ยมันมีท่ออยู่ตรงนี้นี่หว่า โอ้ยนี่ไง อ๋อนี่คือตัวส้มเหรอเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เอ้า เอ้า เดินกลับมาแล้วเหรอ เดินไปไหนกันวะได้แล้วหนึ่ง โอ้โปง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 เป็นช่างประปาไงเนี่ยโปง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 อยู่เนี่ยฮะเหลืออีกเท่าไหร่วะตอนนี้เพื่อนเรามีแปดเก้า แล้วตอนนี้ก็สิบมันเคาะอยู่ตรงนี้อ่ะมันอยู่ในนี้แน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว I see a rainbow friend เปิดเปิดไปเจอไม่เอานะเฮ้ยนี่ไงหนึ่งอันเรียบร้อยชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ย เอ้า ใส่ไปแล้ว โนไม่กดตายตรงนี้หนึ่งอันเห็นแล้วอืมเก็บได้แล้วได้เจ็ดทับสิบสี่แล้วอีกเจ็ดอันอยู่ไหนอ่ะมันเคาะอยู่ตรงไหนวะโปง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 อยู่เนี่ย เฮ้ย อะ มันมีสีอะไรตรงนั้นอ่ะ โอ้ยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน เงินหัวน้ำเงินน้ำเงินออกมาจากห้องนี้นั่นนั่นมันห้องอะไรเข้าได้ไหม E F C Rainbow Fed อ๋อ C A อุ้ย A เป็นห้องอะไรวะไม่เห็นมีฟิลเลยไม่มีอะไรนะห้องนี้ อุ้ย โอ้ยชิด เอ เอออย่าไปใกล้มันดีกว่านะไอ้ท่อนั่นนะ What the heck โอ้โหมึงเดินทางนี้ทำไมแอบก่อนเลย โอ้โหโอ้ my god ดีนะเราไม่เดินอ่ะ <laughs> รันโห เอ้าพบเฮอเรียบร้อยเลย I see a few อ้าวไหนวะทำไมเราไม่เห็น At the forest ในป่าเหรอโอเค เฮ้ยนี่ป่ะเจอแล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง Hurry go to spawn spawn มันไปทางไหนวะอันนี้ป่าปะนี่ อ๋อ นี่ไงเออมองไม่เห็นโอ้โหโอ้ my god หลบก่อนเลยแอบก่อน แอบก่อนตัวเคาะโอ้โหน้ำเงินเอ้ยไม่ใช่น้ำเงิน เขียว โอ้โหเพียบเลยหลบก่อน อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขียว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 อืม โดนไหมเนี่ยไม่โดน โอ้ย มันไปไหนแล้ววะแล้วที่เหลืออยู่ไหนวะ เก้าแล้วเอาแล้วที่เหลืออยู่ไหนอะแล้วไม่เห็นด้วยนะ Go to spawn อ๋อ โอ้อันแน่ เฮ้ยมันเดินกลับไปว่ะ spawn ไปทางไหนวะก็จำแมปไม่ค่อยจะได้ด้วย ไอ้นี่ก็เคาะทั้งวัน เฮ้ย โอ้ย เอ้าเวรแล้วไงทำไมต้องมาเส้นนี้วะโอ้โหอย่างนานอ่ะ นี่ไงไอ้ส้มมาแล้ว ตับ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 มันมีตัวดึงด้วยนั่นน่ะ โอ้ห้ามโดนน้ำมันน่ะเดี๋ยวรอมันไปก่อนสีเขียวมันตาบอดแต่มันวิ่งไวมาก เฮ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บเลยปะนี่ ข้างไหน ข้างหน้าข้างหลังผมว่าข้างหน้าประตูแน่ๆเลย โอ้โหนี่ไง อือหือ อาฮะเอ้ยโดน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 ไปเนี่ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน รอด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  อีก เวนเอ้ย เฮ้ยนี่ไงฟิว เจออีกหนึ่งแล้วมันเสียงมันอยู่ใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดินี่ไง อันแน่ โอ้โหฟิวตรงนั้นอื้อเลย Go to spawn เออกูรู้แล้วมึงก็ใจเย็นๆเดี๋ยววะยังไม่รู้เลยว่ามันปลอดภัยเปล่านี่ไงเห็นแล้วอันนึงตรงนั้น โอ้โหนี่ไง พอกูจะเก็บปุ๊บมึงก็เอาอีกแล้ว นี่ไงมันวิ่งมาแล้วนั่นน่ะ รอเส้นทางปลอดภัยก่อนโอ้โหผมไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้เนี่ยมึงเลิกดังได้ละอ่าที่เหลืออยู่ไหนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อีกสามอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหน้าหนึ่งอันอุ้ยนี่ไงตรงนั้นอีกหนึ่งเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอันนี้ก็เป็นสิบสามวันมอเฮ้ยอีกอันนึงอยู่ไหนอะอันอยู่ไหน โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหลบก่อนละ เออนั่นไงวิ่งอย่างเร็วเลย Orange is fast เออวิ่งโคตรเร็วเลยหลบออกข้างทางต้องหลบออกข้างทางไม่งั้นได้แย่แน่อีกอันอยู่ไหนวะอยู่นี่ปะเนี่ยมีตัวจับจับอยู่ข้างหน้าน่ะเดี๋ยวเรามันหายก่อนใส่ก่อนเลยแล้วกันโอ้เหลืออันเดียวสีอะไรวะยังไงมันมีธงมีท่ออะไรแถวนี้ปะวะให้เวลาเสียบฟิวตัวสุดท้ายเฮ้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 ย นี่แน่ในที่สุด อีกร้อยหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อ้าว What the heck ตายหมด <laughs> เหลือคนเดียวโอ้ยเอ้าโอ้โหแล้วด่านอย่างมืด โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี <laughs> ยังยังมีอีกเหรอคราวนี้หาอะไรวะเนี่ยแบตเตอรี่โอเคแบตเตอรี่หนึ่งอันเอาละครับทุกคนครับเราตอนนี้ต้องมาหาแบตเตอรี่กันต่อนะผมได้มาสองแล้วที่เหลืออยู่ไหนวะเฮ้ยเจออีกอันนึงแล้วเจออีกอันหนึ่งแล้วอืม โอเคสามอีกหกต้องค่อยๆเดินไปเนี่ยไม่งั้นท่านแบบว่าเปิดไปนี่เดี๋ยวไปเปิดประตูเจอมันจะยุ่งเลยถ้าเราจะเอาให้ชนะนะอุ้ยเจอเจอหนึ่งคือไอ้เส้นบ้านเนี่ยมันต้องรอให้มันหายก่อนนะไม่งั้นผมรู้สึกว่ามันอาจจะวิ่งผ่านได้ตลอดเวลาแล้วเราก็ต้องเอาหัวเนี่ยมุดเข้าไปแอบก่อนเฮ้ยยังไงอันนึงเจอแล้วอืมเรียบร้อยทำไมเสียงมันอยู่ใกล้กันจังวะโอ้โหอยู่ข้างหลัง อือหือ โอเคเหลืออีกสี่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเอาอีกแล้วทางที่กูกำลังจะไปเลย ถ้าไม่งั้นก็ต้องวิ่งกลับไปเอ้ยนั่นไงโอ้โหนี่ไงจริงด้วยหกเอามันที่เดิมเลย What the heck What the heck ห้าหกเจ็ดอีกสองอีกสอง เฮ้ย มีคิดแป๊บหนึ่งด้วยนะ <laughs> อะไรของมันวะแม่งมีคิดแป๊บหนึ่งด้วยมันคิดแป๊บหนึ่งแล้วมันก็เดินกลับไปอะไรของมันแต่ตอนนี้เราต้องเอาอันนี้ไปส่งก่อนผมว่าที่เหลือมันอยู่ใต้ดินแน่ๆเลยเพราะดูแล้วห้องอื่นมันไม่เจอเลยอะอ้าวนี่ไงสามและห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ยอีกอันเดียว one more ขาดอันเดียวครับทุกคนอ๋อโถ่เอ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่นั่นไงน้ำเงิน you are my friend เฮ้ย มึงวิ่งกลับมาทำไม อุ้ยเรียบร้อย the last one วิ่งไปเสียบแม่งเลยนี่เนี่ย อืม เออไฟติดแล้วฉันจะปล่อยให้พวกนายไปในฐานะรางวัลใช่เหรอแต่ก่อนอื่นฉันกำลังขวาง what แปลอะไรวะเนี่ย ฮะ ยังมีอีกเหรอ <laughs> After party ฉันจะให้คุณไปให้หมดจะเชื่อมันได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเหลือเราคนเดียวแบบเพียวๆเลยอ่ะคนอื่นนี่ตายเรียบโอ้โหยังมีอีกโอ้ my god ต้องหาอะไรเนี่ยปาร์ตี้เหรออะไรวะคืออะไรอ่ะเอ้า ticket ตั๋วตั๋วอะไรวะอ่ะ เอากินไปแล้วอ่ะโอ้เค้ก เค้กเหรอโอ้โห ยังไงวะเนี่ยทำอะไรอ่ะไม่ไปได้ไหม Don't pop the balloon อ๋ออย่าเตะบอลลูนเหรอทางออกอยู่นู่นแล้วเดี๋ยวมันมีลูกโป่งหล่นลงมาด้วยเอ้า ชิดนอนไปนอนไปเออนอนไปนอนไปนะนอนไปนะนอนไปนะนอนไป เฮ้ย เอา ชิบหายแล้ว ไม่โดดไม่ได้อะเดี๋ยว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 แล้วทำไมโดดไม่ได้วะอ๋อเราต้องชนให้มันหล่นลงมาเปล่าวะชนสิชนชนเอาแล้วไม่ไปอ่ะ เออ โอ้โอ้ my god โอ้ my god ไหนวะเนี่ย อืม ไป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  อุ้ย เอ้า อ่ะกูต้องมารอมึงก่อนเนี่ย อ่ะ โอ้โดนลากเข้าไป อือ เฮ้ย จบเหรอ อ้าว โอ้ my god ผ่านครับทุกคน Rainbow Friends ผ่านเรียบร้อย Yes Yes เล่นมาสองสามรอบเล่นกับเพื่อนแม่งไม่เคยผ่านเล่นคนเดียวผ่านเลย <laughs> เอเอ ดูเหมือนผมว่าจะประเมินมัน เอ๊ะ หน้าตา ที่นั้นเกี่ยวกับการได้คราเซียร์มากอะไรวะเนี่ยมันแปลอะไรของมันวะ ผมรู้สึกว่ามันมีภาคสองแล้วดิสร้างโดยลอยสแตนฟอร์ดว้าว กลับสู่ล็อบบี้ว้าผ่านว่ะทุกคนโคตรเจ๋งเล่นโคตรเก่งโอเคนะครับก็คลิปนี้นะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะว้าวโอ้โห